และที่สำคัญนะคนสมัยก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นดาราได้จะต้องชัดเจนรูปร่างหน้าตาโดยเฉพาะหนังหน้าสำคัญหนังหน้าอย่างเงี้ยเป็นพระเอกไม่ได้หรอกหนังหน้าอย่างเงี้ยเป็นนางเอกไม่ได้หรอก
ครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับอุ๊บวิริยะนะครับ
ครับสวัสดีครับชาไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าว
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องประเด็นอะไรคุณชาไทยเจ้าขา
เส้นทางเข้าสู่วงการบันเทิงพี่อุ๊บ
โอ้โห ยุคนี้สมัยนี้มันมีหลายช่องทางที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนะมันเข้ายากมากชาไทยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าการติดต่อสื่อสารหรือเปล่า
ช่วย
<laughs> ผมว่าโอกาสน้อยมากเลยถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะบางคนอาจจะอยู่ในป่าโกงป่ากล้วยอยู่ในป่า
เขาเรียกช้างเผือกช้างเผือกค่ะช้างเผือกในป่าใหญ่
แต่ว่าถ้าไม่มีคนพบเห็นก็
ไม่สามารถเข้าวงการบันเทิงได้และที่สำคัญนะคนสมัยก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นดาราได้จะต้องชัดเจนรูปร่างหน้าตาโดยเฉพาะหนังหน้าสำคัญหนังหน้าอย่างเงี้ยเป็นพระเอกไม่ได้หรอกหนังหน้าอย่างเงี้ยเป็นนางเอกไม่ได้หรอก
ครับ
<laughs> คือมันยากมากนะฮะไม่ใช่ง่ายเหมือนสมัยนี้สมัยนี้โอ้โหทำอะไรแป๊บเดียวเป็นข่าวเป็น Talk of the Town ก็เป็นดาราได้สมัยก่อนนะจะต้องเป็นลูกท่านหลานเธอเป็นการบอกต่อบางคนก็มาจากการเป็นนักร้องอย่างคุณพ่อไพโรจน์ใจสิงห์ที่เสียชีวิตไม่นานนะฮะอย่างคุณพ่อแอดสมบัติเมธานีก็ทำงานการรถไฟอาศัยท่านชอบเล่นอะไรนะกล้ามใช่ไหมก็เลยหุ่นดีอย่างคุณชยาสุริยันก็เป็นนักมวย
ครับ
นะมันมีหลายช่องทางเขาบอกว่าบางคนนะฮะ มาดูการถ่ายทำหนังอะ ก็หน้าตาสวยหล่อเข้าตาแมวมองเข้าตาคนในกองถ่ายก็ถูกอัญเชิญเข้ามาเล่นก็มีหลายคน
อืม
นะครับอืม
แสดงว่าแบบนี้มันก็แบบโอกาสน้อย
มันอยู่ที่
แสดงว่าอ่า
ดวงด้วยอยู่ที่ดวงอยู่ที่จังหวะอยู่ที่จังหวะนะแต่
ดวงแล้ว ครับ ก็สมัยก่อนก็พระเอกนางเอกก็น้อยเนี่ยครับไม่เหมือนทุกวันเนี้ย
แล้ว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 การประกวดมันจะมีอ่าสมัยก่อนก็อะไรนะเป็นยาน้ำมันใส่ผมประกวดสิบหล่อเพื่อเข้าสู่วงการบันเทิง
อืม
ประกวดเหมือนว่ามันจะเน้นเป็นนักกล้ามอ่ะส่วนอ่าประกวดก็จะมีน้อยมากจะมีเวทีนางสาวไทย
ครับ
ซึ่งซึ่งดารารุ่นใหญ่ก็มาจากเวทีประกวดนางสาวไทยหลายท่านนะฮะยังอยู่กันทุกวันนี้นะฮะก็ยังมี
แล้วแล้วผมจะพูดถึงอ่านักพวกนักปั้นผู้จัดการเนี่ยเขาไปหายังไงหานักแสดงหรือว่าหาหนุ่มๆเข้าวงการบันเทิงเนี่ยครับ
สมัยก่อนอาชีพนักปั้นมันไม่มีนะมันเพิ่งมามีมามียุคยุคพี่เอง
ไม่มีเหรอครับอ่า อ๋อ
ยุคยุคพี่โอ
ยุคยุคพ่อแอดสมบัตินี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีมันจะมีเขาเรียกแมวมองแมวมองนี้บางคนทำไม่ได้เป็นอาชีพแมวมองมันก็จะเป็นใครก็ได้ ก็ไปเจอคนหนุ่มสาวหน้าตาดีแล้วก็อาศัยที่อาจจะมีประสบการณ์รู้จักทีมงานที่อยู่ในวงการบันเทิงก็ไปบอกต่อแต่ว่าเขาจะใช้วิธีการบอกต่อบอกต่ออาจจะไม่ใช่อ่ะโอ้ตรงนี้ใช่โอ้อ่าอ่าคลับนี้มีนักร้องหล่ออ่าโรงเรียนนี้มีครูสวยอ่าก็ไปทาบทามติดต่อมา
อืม นี่เขาเรียกว่าแมวมอง การพูดต่อปาก
อืมก็มันก็จะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้
ครับ อ่ะพูดถึงยุคพี่ต่อมายุคนักปั้นอ่ะที่ที่ต้องแบบไปหาเด็กอ่ามาเข้าสังกัดมาเป็นดารานักร้องอะไรแบบนี้
นักปั้น มัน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 ง่ายเพราะว่าเราทำเป็นบกนิตยสารวัยรุ่นดาราอย่างคุณพจน์อานนท์ก็มีทำหนังสือดาวัยรุ่นเราก็จะมีคอลัมน์เด็กใหม่เอาเด็กใหม่มาถ่ายแบบมาแจ้งเกิดมาแนะนำรูปถ่าย
มีวิธีการยังไงครับ
present ตัวเองชื่อ เล่นชื่อจริงนามสกุลอายุส่วนสูงเรียนที่ไหนพอลงหนังสือไปก็จะมีค่ายเทปค่ายหนังค่ายละครซึ่งเขาสนใจเราก็พาไป
ครับ ครับ
cast ซึ่งการที่เข้ามาเป็นนักปั้นโดยจับพลัดจับผลูโดยไม่ได้เป็นอาชีพเพราะอาชีพหลักเราทำหนังสืออยู่แล้วมันก็จะเกิดด้วยประการชนิดหรือจากอ่ามันพอยุคนี้นะมันจะเริ่มมีการประกวดเยอะอย่างอาเวทีดัชชี่ดัตมิลอาอะไรอะหนุ่มสาวช่างฝันนิสารเธอกับฉันหนุ่มสาววัยน่ารักอ่าประมาณนี้แล้วก็จะมีเวทีอ่าอย่าง
ครับ อืม
Top Model Thailand ที่ชาไทยเคยประกวดมันจะมาที่หลังนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะมีเวทีอ่า Miss Teen Thailand วัยรุ่นหน่อยนะมีดัชชี่ดัตมิลรุ่นนั้นนะประมาณยุค เก้าสิบ นะมันจะเป็น อะไรที่ฮือฮามากกับอ่าดาราเด็กวัยรุ่นเทรนด์มันกำลังนิยมใช่ไหมฮะและค่ายเทปค่ายหนังค่ายละครมันโอ้โหระเบิดระเบ้อเรื่องลือมันเป็นเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นที่แบบต้องการต้องมันมันมันสุดขีดอ่ะมันเจริญสุดขีด
ครับ
ก็จะมีหลายๆเวทีที่จัดประกวดอย่างเวทีนักร้องสมัยก่อนก็จะมีอะไรพานาโซนิกมีค่ายนู้นค่ายนี้เขาจะจัดสมัยใหม่ก็จะมี เอ เอฟ The Star Academy
ครับ
อ่า เค พี เอ็น บางคนเดี๋ยวนี้การเป็นดารานะ มันไม่จำเป็นต้องมาจากเวทีประกวดนะจาก
ครับ
จากเวทีประกวดอ่าปกติมันจะต้องไปเวทีประกวดนางแบบนายแบบนางงามชายงาม
ครับนอกจากประกวดแล้วมีมีเข้าทางไหนบ้างจากวงการบันเทิงพี่อุ๊บ
ก็เยอะแยะมากเลยอ่ะเดี๋ยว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 ขอพูดเรื่องนี้ก่อนมันก็จะมาจากอ่าการประกวดร้องเพลง
อย่างเช่น ร้องเพลง
การประกวดอ่า เช่นเขาเขาเรียกประกวดอะไรนะประกวดไอ้เดินแบบ
เดินแบบ
ประกวดการไอ้แข่งขันบางทีก็เล่นดนตรี นะฮะแล้วก็จะมาจากการแบบ เดี๋ยวนี้ไปเดินห้างไปเจอแมวมองก็เป็นดาราได้แต่เดี๋ยวนี้มันกลับตรงกันข้ามก็งงเหมือนกันบางคน เป็นข่าวก็เป็นตาสีตาสาอยู่บ้านนอกบ้านนา บางคน
ก็เป็นเซเลบดังได้
มีข้อหาผู้ต้องสงสัย เสลอเผือกมาเป็นดาราได้ฉันก็งงและฉันก็เป็นคนนำมาเป็นดารา <laughs> แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้นานเพราะมันไม่ใช่ตัวตนจริง
ครับ
เออมันไม่ใช่ของจริงก็ได้ไม่นานอย่างที่บอกว่าของจริงอย่างฉันนะเห็นไหมฉันก็แมวเก้าชีวิตฉันก็อยู่ได้นานถึงไม่ได้โด่งดังระเบิดฟ้ามันก็เป็นอ่าเรื่องของอะไรเขาเรียกวิบากกรรม
ก็อยู่ไม่ได้นาน ครับ ครับอ่าพี่อุ๊บอ่าอยู่ในวงการนานแล้วน่าจะรู้อ่าข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวจะถามว่าอ่าดาราดังๆในปัจจุบันนี้เขาเข้าวงการด้วยอะไรครับทางไหน
ใครอะ
หมายถึงอย่างเช่นณเดชน์อ่า
จากพรีเซนเตอร์ณเดชน์ยาย่ามาก็เริ่มจากพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์โฆษณานั้นโฆษณานี้เพราะว่าอาจจะมีผู้จัดการที่อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาโฆษณานะก็เริ่มจากตรงนี้นะฮะแต่บางคนก็มาจาก
อืม
การประกวดร้องเพลงหลายๆคนก็เวทีประกวดร้องเพลงหรือบางทีก็แฟชั่นอย่าง Top Model Thailand หรือ Thai Super Model Thailand นะฮะก็จะมาจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวนี้ มันก็ยังมีการประกวดนะอย่างเวที เวทีที่ช่องต่างๆที่ก็นำมาสร้างไอ้นำมามานำมาจัดประกวดมันก็ยังสามารถเกิดได้
บางบางคนเข้ามาปุ๊บก็เล่นหนังเลยบางคนเข้ามาถ่ายโฆษณาก่อนหรือว่าเป็นการประกวดก่อน
ครับ ครับ มันจะเป็นวัฏจักรครับบางคนก็จะเริ่มจากมันเริ่มจากอย่างที่บอกว่าวงการนี้เป็นวัฏจักรคือจากการประกวดมาเป็นดารา หรือเป็นนายแบบแล้วก็มาเป็นนักร้องแล้วก็หมุนไปหมุนมาตรงนั้นมันก็อยู่แค่นี้ฮะตรงนี้นะฮะ
ก็คล้ายว่าแบบมันเป็นพื้นฐานแต่ส่วนมากที่ที่ดูๆก็คือมาจากเวทีประกวด
เวทีประกวดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ได้ฮะได้เพราะว่าถ้าที่ผ่านมาทุกคนมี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 มงกุฎมีตำแหน่งการันตีไม้วลิตก็มีจาก
อืม
M Thailand ปุ๊กลุกก็เวที Miss Thailand Universe นะฮะโม น้องอะไรนะโบเมลดา
ครับ
ที่ตอนนี้ย้ายจากช่องเจ็ดมาช่องสามก็มาจากเวทีไทยซูเปอร์โมเดล
แล้วพี่อุ๊บมีวิธีการดันเด็กเข้าช่องได้ยังไงหรือเข้าสู่วงการยังไงครับ
โอ้มันเดี๋ยวนี้มันก็ยากนะแข่งขันกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ายเทปค่ายหนังค่ายละครเขาจะมีแมวมองประจำค่ายเด็กมันต้องเก่งจริงๆหรือมีคา character ที่ชัดเจนตรงนี้มันถึงจะต่อยอดแต่ที่สำคัญนะนอกจากหน้าตารูปร่างดีแล้วมันจะต้องมีความสามารถด้วยและรวมไปถึงนิสัยใจคอนะฮะเขาบอกว่ามันถึงจะรวมทำให้เราอยู่วงการนี้ได้นานนะครับฮะ ก็ท้ายนี้แล้วนะฮะอยากจะฝากทุกคนว่าคนเรานะฮะถ้าหน้าตารูปร่างดีมีความสามารถนะฮะคุณไม่ต้องกลัวนะครับ คุณก็จะสามารถอยู่ในวงการนี้ได้นานนะฮะที่สำคัญคือ ต้องมีกฎ ระเบียบวินัย และมีความกตัญญูใช่ไหม
ครับ
อ่ะชาไตมีอะไรจะเพิ่มเติมเสริมไหมคะ
ครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับชาไทยก็มีคำคมฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับ ชีวิตของคนเรานะครับมันไม่เท่าเทียมกันนะครับมันอยู่ที่ ตัวเราเองว่าเราจะเลือกในสิ่งไหนเรามุ่งมั่นในสิ่งไหนนะครับเราก็ควรจะเต็มที่และตามฝันให้เป็นจริงครับ